ชุดเจ้าหญิงได้ไหมอะอยากใส่
ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะมันเกิดอะไรขึ้นดูชายทำดูชายทำไหนเป็นยังไงคะเล่าให้แม่ฟังสิ
ลูกอ่านหนังสือให้ฟังอยู่น้องผิดทุกคำเลยอ่ะ
เออเช่นคำว่าอะไรครับลูก
อะพับวิชอะขับไม่รู้อะไรเนี่ย
เออแล้วน้องอ่านว่าอะไร
อะพับวิชอะขับ
<laughs> แล้วทำไมชายต้องร้องไห้ล่ะลูก
ก็ลูกอ่านหลายครั้งแล้วทนไม่ได้เลยว่า
อ่านแล้วก็ทำไม่ได้แล้วคือนี่คือปิดเทอมใช่ไหม แล้วก็ชายก็ อะไรนะมาสอนน้องอ่านหนังสือใช่ไหมครับลูกโอ้ แล้วน้องล่ะคะน้องตั้งใจอ่านไหมคะ
ไม่ต้องไหนมั้ง
ฮะ น้องตั้งใจไหมคะ
ตั้งใจใส่น้องพี่ต้อง
ตั้งใจจะหนูอ่านผิดเหรอคะทำไมอ่านผิดหลายรอบแล้วคะลูก
แม่คะ
ค่ะ
น้องไม่ฟังพี่อ่ะ
อ๋อน้องไม่ฟังพี่
หนูอยากใส่ชุดเจ้าหญิงดอกไม้ที่มันยาวๆอ่ะ
เนี่ยน้องก็โฟกัสไปผิดจุดตรงนู้นแล้ว
ใส่ได้ไหม
พี่ชายเดี๋ยวฟังก่อนนี่เราจะกำลังคุย